สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาสวัสดีกันในบ้านดีกว่า <laughs> เพราะว่าเมื่อวานก็ไปตกสวายแข่งที่บ่อมาหนึ่งแล้วครับช่วงเช้าแล้วก็นั่งตกปลานิลเล่นฆ่าเวลาเอาไว้มาทำปลาแดดเดียว เมื่อวานก็ไปตกสวายแข่งเหมือนกันแล้วก็ พอได้อยู่ครับ ปลาอึ่ง แล้วก็พอดีจังหวะไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเพราะว่ามันเป็นคลิปที่เราตกกันบ่อยแล้วเพื่อนๆอาจจะดูแล้วเบื่อก็ได้ก็เลยเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ลงเลยแต่สำหรับวันนี้เราก็ได้ปลานิลมา แต่เดี๋ยวผมจะหา ดูวิธีการทำปลานิลของผมปลาแดดเดียวนะก็ไม่ใหญ่มากก็ประมาณฝ่ามือเล็กๆแล้วก็ เวลา เพื่อนๆแต่ละคนทำปลานี่จะไม่เหมือนกันครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเวลาทำปลานิลเนี่ยผมจะทำเป็น step step เป็นหน้าๆไปนะครับสมมุติว่าได้มาเนี่ยไม่ว่าจะเยอะจะน้อยเนี่ยผมจะทำเป็นหน้าเลยตัด ครีบขอดเกล็ดตัดหัวผ่าแบะอะไรเงี้ย ก็หลากหลายนะเพื่อนๆแต่ละคนทำปลาไม่เหมือนกันก็แลกเปลี่ยนความรู้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์การทำปลาให้ดูแต่ผมอาจจะทำเสร็จไปแล้วแหละแต่คราวนี้ว่าถ้าสมมติถ่ายตอนที่มันเลอะๆอยู่แล้วมันไม่น่าดูเดี๋ยวจะมีวิธีให้ดูนะครับ เอาละพร้อมแล้ว นี่เราเมื่อวานก็ได้มาพอประมาณนะครับนี่คือผมขอดเกล็ดตัดครีบตัดอะไรไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ ตัดไปก่อนแต่คราวนี้ผมจะลองมา คล้ายๆที่ผมทำให้ดูว่าผมทำขั้นตอนแบบไหนบ้าง นี่นะครับถ้าปลานิลถ้ามันไซส์เล็กมากแล้ว ก็จะ มันจะทำแบบเวลาทำมันยากไอ้พวกเงี้ยงมันทิ่มมันอะไรเจ็บมือนะ ถ้าตกมาเยอะๆนะขั้นตอนแรกเลยผมจะใช้แบบนี้ นี่ ตอนแรกสมมุติเป็นตัวนะอย่างนี้เป็นตัวเลยผมจะตัดครีบมันก่อนตัดครีบพวกนี้ตัดหางตัดครีบตัดอะไรออกให้หมดเลยไอ้พวกนี้ตัดครีบออกให้หมดเพราะว่า ขั้นตอนแรกจะตัดครีบตัดอะไรออกให้หมดนะครับแล้วก็ ขั้นตอนที่สองนะครับแล้วคราวนี้ว่าพอตัดครีบเสร็จปุ๊บทำเป็นหน้าๆไปเลยเยอะๆพอมาขั้นตอนที่สองก็คราวนี้ผมก็จะใช้ช้อนนี่เลย ขอดเกล็ดขอดเกล็ดขอดเกล็ดเพราะว่าเวลามือเราโดนครีบอะไรมันตำแล้วมันจะไม่ปวดนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเราทำตามขั้นตอนมันจะง่ายก็ขอดเกล็ดขอดเกล็ดขอดเกล็ดเป็นหน้าเลยขอดเกล็ดให้หมดเลยไม่ว่าจะ10 20 30ตัวแล้วก็ขอดเกล็ดขอดเกล็ดให้หมดปุ๊บคราวนี้ขอดเกล็ดเสร็จแล้วก็ เอามานี่เลยตัดหัว ตัดหัวนะครับเวลาผมตัดก็ จับนี่ชุบแวบตัดโชก โชกเอาหัวทิ้งแล้วก็ ตัดหัวเสร็จก็ตัดหัวเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ล้างน้ำให้สะอาดล้างน้ำสะอาดก่อนปุ๊บแล้วคราวนี้ก็ ล้างน้ำสะอาดเสร็จคราวนี้เราก็มาแบะหลังเลย เวลาแบะหลังแล้วเราจะ ทำนี่แต่นี่ผมแบะเสร็จไปหมดแล้ว แล้วก็จับไปแบบนี้เลยตึ๊บ นี่ แล้วก็ เลาะข้างๆให้เนื้อมันออกมาฝั่งหนึ่งปุ๊บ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  ทิ่มเข้าไปเลาะกระดูกข้างออกปั๊บโชะคราวนี้เราก็แบะออกมา แบะออกมาปุ๊บแล้วเราก็คราวนี้พวกขี้พวกคราบพวกอะไรมันเนี่ยเราก็ยัง ไม่ออกแบะให้หมดทุกตัวก่อนเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ เอามาล้างมาขัดพวกคราบดำๆพวกขี้พวกอะไรพวกนี้ เนี่ย ล้างออกให้หมดนี่แล้วมันก็จะใสสะอาดนะครับ ขาวเวลาไปตากแดดเดียวนี่จะน่ากินมากนี่ นะ นี่ มีเป็นร้อยๆตัวก็ทำแป๊บเดียวนะครับถ้าเราทำเป็นหน้าไม่ยากนะครับ นี่นะครับแบะล้างไว้หมดแล้ว นี่ก็แบะหมดแล้วทำหมดแล้ว คราวนี้ก็ เอาไปหมัก แล้วก็เอาไปตากแดดสัก ให้มันสักแดดเดียวแล้วก็เอามาทอดสุดยอดเลยนะครับ นี่อย่ามองข้ามปลาไซส์เล็กนะครับถ้าทำถูกวิธีถ้าทำดีๆแล้วจะ อร่อยมากแต่เวลาเราทำเสร็จเราต้องล้างน้ำเกลือหน่อยนะครับเพื่อดับเพื่อไม่ให้มันคาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเราเช็ดมันก็สะอาดนะแต่ล้างน้ำเกลือแล้วก็มันจะ ลดคาวได้ เนี่ยนะครับตอนที่ ผ่าหลังแบะเสร็จแล้วก็ จะสวยงาม ตามท้องเรื่อง นี่นะครับน่ากินมากครับ นี่ทำเสร็จหมดแล้ว เสร็จหมดแวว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  วิธีทำปลาผมขั้นตอนนี้ง่ายเลยครับหนึ่ง ตัดครีบอย่างเดียวเลยตัดครีบจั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 บนี่ตัดครีบออกให้หมดเลยไม่ว่ามีเยอะเท่าไหร่ตัดครีบออกให้หมดตัดครีบหมดปุ๊บแล้วเราก็มา ขอดเกล็ดนะครับขอดเกล็ดนี่มันเวลาขอดเกล็ดมันจะง่ายเพราะว่ามันจะไม่ได้โดนครีบโดนอะไรพวกนี้ขอดเกล็ดง่ายนะครับแล้วพอขอดเกล็ดเสร็จปุ๊บแล้วก็ตัดหัวทิ้งเอา พวกขี้พวกอะไรออกทิ้งให้หมด ตัดหัวทิ้งเสร็จปั๊บ แล้วคราวนี้เราก็เรามาผ่าแบะหลังนี่มันจะเป็นแบบนี้ผ่าแบะหลัง สมมติ นี่ จะเอามีดต้องมีดเล็กๆหน่อยนะมีดคมๆเล็กๆหน่อย นี่ เราจะนี่ เลาะเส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 าะแล้วก็เอามีดแทงก้างปัดขึ้นไปปุ๊บแล้วก็นี่นะครับฝั่งนี้ ก็จะเป็นแต่เนื้อหน่อย ฝั่งนี้ก็ติดก้างนิดนึงแต่ทอดกรอบๆนะครับก้างเกิ้งนี่ไม่เหลือเคี้ยวได้หมดนะครับเพราะว่าปลาไซส์นี้จะทอดกรอบแล้วจะอร่อยมาก เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ สุดยอดมากนะครับเวลาทอดแล้ว มีเครื่องดื่มเย็นๆสักนิดนึงแหมแจ่มเลย นี่คือวิธีขั้นตอนทำปลาแบบง่ายๆของตาเปียกนะครับ ตกเองทำเองครับนักเลงพอ <laughs> ไม่ว่าก็ไม่ยุ่งอยู่แล้ว <laughs> นี่นะครับ จะกินของดีๆต้องทำพิถีพิถันหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอาหารของเรา <laughs> นี่นะครับทำปลาแบบง่ายๆสไตล์ตาเปียกนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับไม่ยุ่งยากนะครับ นี่ตอนนี้แดดกำลังแรงเอาไปตากแดดสักแดดนึงก็ตอนเย็นก็ทอด มีเครื่องดื่มเย็นๆสักขวดนึงก็โหเข้ากันนะครับ เข้ากันเข้ากัน เนี่ยวิธีแปรรูปไม่ได้กินนานๆเราต้องแพ็คบรรจุภัณฑ์ไว้1ถุงถุงละ10ตัว2ถุง3ถุง4ถุงนะครับ เราแพ็คบรรจุภัณฑ์ไว้ก่อน นี่ เรา ทำเสร็จแล้วเราก็เข้าช่องฟิตไว้แล้วก็ถ้าสมมุติเราอยากกินแล้วก็เอา ออกมาน็อกน้ำแล้วก็ ตากแดดหมักทอดได้เลย เราตกปลามาไม่ใช่ว่าตกเพื่อความสนุกสนานนะครับเราตกมาเพื่อยังชีพนะครับแล้วก็ตกมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้เนี่ย ข้าวไม่มีหรืออะไรไม่มีเราก็ออกมาทอดกินได้นี่นะครับ เพราะว่าสวยงามตามท้องเรื่อง นี่นะครับ นักตกปลาต้องกินปลานะครับ <laughs>